เขาบอกว่าอย่ามาห้าวกับพี่ไง เล่นลง อย่ามาห้าวกับผม <laughs> นาตยาฉีด skill ไม่โดน <laughs> ถ้าโดนนะบอกเลย เจ็บจัดๆมีกระบอก เอาว่ะ flicker โยกไป1 EA นะฮะ จบบนนะจ๊ะ บอกใครไม่รู้อะบอกตัวเอง <laughs> เตือนความจำตัวเองว่าบาดจบบน <coughs> เรารอจังหวะ first blood มาอีกแล้วนะฮะผม มา skill check แน่ออกเลยป่ะ ดักหน้าปากซอย สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ <coughs> ช่วยผมทำมาหากินหน่อยครับ ทุกคน ช่วงนี้ยากจนอยู่ ช่วงนี้มาอยู่กับการวิจัย Riktor นะ <laughs> วิจัยอยู่ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า แต่เล่นมากี่เกมแล้ววะ 2แล้ว ก็โอเคอะ เพื่อนโดนวะ ไม่เป็นไร เป็นห่วง carry ก่อน อย่างแรกเล่นลมอ่ะ ก็บอกก็อย่ามาห้าวกับพี่ไงไอ้น้องชุย ไม่งั้นเองก็จะตายไงครับน้องๆ เติมเลือดแบบ exclusive นะฮะ โอ้โหชิวจัด จะเคลียร์ไหวปะวะ ให้มันตีไปเลย ตีไม่พังหรอก อย่ามาทำผม ผมไม่รู้จักคุณ ไม่ได้หยิบนานตัว signature ของช่อง <laughs> สวัสดีวันเดอร์ สวัสดีมะ อยากเข้าป้อมน้ำกับเราเปล่า ป้อมน้ำ ป้อมน้ำอะไรคือป้อมน้ำ มาดิจ้า มาดิจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกลางอาณาเขตเว้ย เราไปเพื่อนๆ เดี๋ยวตาย เรียบร้อยกูว่าแล้ว ตายจริงด้วย เติมก่อน เติมก่อน เรามีของเราต้องเติมก่อน อย่ามายุ่งกับผม ชิบหายแล้ว <coughs> โอ้ยคันคอจริงๆ จังหวะนี้สปอนเซอร์น้ำมะนาวต้องเข้าแล้วฮะ เล่นโลมเราอย่าไปกลัวตาย จำไว้ รู้สึกว่าเลนล่างน่าจะโดนกดยับเลย บอกแล้วไง นี่มันทางของพี่ชัดๆ <laughs> เอาวะ ตัว signature กลับมานี่อะไรก็ง่ายไปหมด <laughs> ตัวนี้เป็นตัวแจ้งเกิดของผมเลยนะเนี่ยทุกคน แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นให้คนดูเห็นเท่าไหร่หรอก <laughs> เพราะว่าช่วงที่มันปรับ Riktor ให้มัน drop ลง patch นู้นอะที่มันปรับอะ คือแทบไม่อยากจะจับเลย ไม่คุ้นอะ พอ patch นี้ก็มาเก่งในพุ่มอย่างเดียวอย่างน้อยก็ดีวะ อย่ามาทำเพื่อนผมบอกว่าอย่ามาทำเพื่อนผม เพื่อนร่วมทีมนะไม่ใช่เพื่อนรู้จักนะ <laughs> ชิบหายแล้วกลาง เก้ากับพริบตา โคตรติดนิสัยเลยเวลา พี่ว่าทุกคนใน rank ก็น่าจะเป็นนะเวลากลับบ้านเลือดน้อยเห็นเลือดหลังป้อมปะ ทุกคนแม่งชอบไปเก็บกันแล้วค่อยกลับบ้าน คือเลิกนิสัยนี้ไม่ได้สักครั้งเลย <laughs> ไม่รู้ทำไมจะไปเก็บทำไมไม่รู้ ยังถามตัวเองอยู่เนี่ย เอาเหตุผลอะไรไปเก็บเลือดหลังป้อม ทั้งนี้กลับเลือดอะไรกลับบ้านก็ได้เลือดเต็มหลอด ถูกปะ มีใครเคยเป็นบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะ ขอให้มีเด็กหลงเข้ามาหาเราโอ้โหรู้ดีนักนะตัวแค่เนี้ย แม่งเอา skill check เลยอะ รออย่างใจจดใจจ่อโผล่บน4ตัว mage ต้องขึ้นมาแน่ๆ mage ขึ้นมาแน่ๆมันต้องมา โอ้มันมี flicker on the ground ไปดีกว่า คือตอนแรกก็กะจะงัด2ทีแหละแต่ว่ากลัวแม่งมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็เลย เก็บงัดไว้อีกทีนึงเอาไว้ออกดีกว่า และสุดท้ายมันก็มี flick จริงด้วย แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก เฮ้ยเลนกลางชิบหายแล้ว ชิบเพื่อนบวกยับเลย แม่งเอ้ยป้อมกลางอยากจะเข้าไปตีสดนะ <laughs> ถามว่าตีสดพังไหมพังแต่ตาย โผล่บนสอง เหลือได้แม่อีกสองสามตัวเปิดมังกรอยู่ อย่ามาห้าวกับผมไอรีจัดการมันคนดู ช่วยพี่ด้วยน้องชายช่วยพี่ด้วยขอบคุณครับ รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ไปเติมเพื่อนแต่ก็จะชดเชยด้วยการหลอยป้อมให้ คนจริงตีป้อม เหมือนหมูพีจบบ้านตอนแชมป์โลกอ่ะ <laughs> หวดอย่างเดียวหวดไม่หยุด น่าจะได้2 บาแลก เพื่อนแบลดังดีกว่าเพื่อนๆ เชื่อแม่งไม่ตาย damage ไม่พอช่วยผมด้วยทุกคน เกมตามต้องใจเย็นๆนะฮะ ผีผ่าไม่ได้เดี๋ยวชิบหายไว้ปวง เชื่อล่างเนียนเนียนจัดเลยว่ะ โอกาสแพ้ก็มีนะเนี่ยต่อให้ได้2ทางแล้วก็จริงอ่ะ <coughs> ทีมเราไปใส่สุดกันหมดเลยไม่เก็บ skill ไว้หนีแล้ว เข้าไม่ได้แล้วป่า กลางก็น่าจะ ถ้ามันโถมกลางนี่ไงก็แตก แต่นะถ้ามันแปล dark ก็ไม่เสียกลาง ต้องคอยเคลียร์ wave creep ให้เพื่อนนะเพื่อนไม่ค่อยมอง timing wave creep สักเท่าไหร่ทีมเรา เริ่มละ เดินเข้ามาดิ รออยู่รอช้อนกลางอยู่นะฮะ ไม่ต้องช้อนแกงแล้วจังหวะนี้ต้องช้อนกลางแล้ว เว็บล่าง เดี๋ยวเราไปเปิด ulti ทำไมเนี่ยแท่ง ชิบหายแล้วกูกลับไม่ทันแล้ว เพื่อนไม่นะ ทำไมเพื่อนเล่นกันแบบนี้แล้ววะ งงเหมือนกัน <coughs> จากได้2มาแลกทำไมรู้สึกว่าเหมือน เกมตามเหมือนเราเสีย3ทางแล้วเลยรู้สึกได้นะ
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
เหมือนเพื่อนมันไม่รู้หน้าที่ว่าควรทำอะไรจังหวะนี้ทำอะไร
And always hesitating.
เอาจริงนะ ไม่ได้ว่าหรือบูลลี่นะ นี่พูดในจากแบบประสบการณ์ที่แบบเล่นมา เราก็ทำให้หมดทุกอย่างแล้วอะแต่ว่าทีมมันก็แบบไม่ค่อยทำอะไรเลย คือถามว่าถ้าเปิดไมค์คอเกมก็ทำได้นะแต่แค่ขี้เกียจมานั่งคอเพราะว่าเอาจริงใน rank มันก็ควรจะรู้หน้าที่อะ มันก็ไม่ได้ rank ต่ำหรือ rank สูงจนเกินไปก็แค่ rank con ต้นๆมันน่าจะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ แต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> บางครั้งเราคอเกมไปเขาอาจจะไม่ได้ฟังเราก็ได้ แต่จะบอกว่าการคอเกมแล้วเล่นด้วยกันอะสื่อสารด้วยกันอะแม่งมีประโยชน์โคตรเยอะแต่ส่วนมากคนแม่งไม่ค่อยทำกันหรอกใน rank ก็เป็นที่มาของดาวตกรัวๆนั่นแหละ ดับตัวก็ส่วนหนึ่ง <coughs> มาดูกันว่าตอนนี้พี่จะแบกคนในทีมได้ไหม บอกเคล็ดลับง่ายๆเลยเวลาเกมตามอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆดีที่สุด ถ้าสื่อสารกับเพื่อนได้ยิ่งดี พยายามเคลียร์ wave creep ให้เลยแม่น้ำทุกครั้งแล้วปล่อย dark ควรปล่อยให้ถูกวิธี
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
ตายเกิดตายเกิดซ้ำ เอาจริงเกม RoV แม่งไม่ควรมีปุ่มยอมแพ้เลยนะเว้ย ในความคิดพี่นะ เอาออกไปได้ก็ดีอะ แบบไม่ต้องมีแม่งเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วสามทางสตรีมเมอร์แล้วเนี่ย โอเค รอ Dark Slayer ดีกว่าเพื่อนๆ เวลาจะเอา object ด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ สมมติถ้า Dark ไม่อยู่ด้านซ้ายอ่ะ ควรเคลียร์ wave creep ด้านขวาให้เลยแม่น้ำไปก่อน แล้วค่อยมาเอา อันนี้บอกเป็น เคล็ดไม่ลับแล้วกัน หลายคนอาจจะรู้ แต่บางคนก็อาจไม่รู้ มาดิ มึงกระโดดเข้ามาเลย พร้อมช้อนกลางมึงอยู่แล้วเนี่ย มาดิ ไอริ เคลียร์ wave ล่างเสร็จแล้วถอยมาเลยนะ ไม่งั้นจะโดนปิดนะ ถอยมาแล้วมาเติมไฟ Dark Slayer ให้ทันอ่ะ ถ้าดู stream อยู่ก็น่าจะได้ยินที่พี่พูดอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้ดูก็ช่างมัน มาเลย กูไม่กลัวแล้ว เปิดเลย Dark อ่ะ เชียร์ตายหมดไม่เอานะ <laughs> สรุปตายหมดที่เพื่อนแม่งไม่เปิด Dark ที เพื่อนเอา Dark สักทีเดียว เราก็อุตส่าห์โซนให้แล้วนะ
This bittersweet heat
เชื่อนี่เด็กหลง
suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
ได้แค่นี้อ่ะยื้อได้แค่นี้จริงๆไปที่บ้านเลย ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว อย่าตี อย่าเคลียร์คลิป อย่าตี บอกว่าอย่าเคลียร์อ๋อ เรียบร้อย ชิบหายแล้ว carry กูไม่อยู่ด้วย แล้วใครจะตี ใครจะตุ๋ยบ้านให้อ่ะ ใครจะตุ๋ยบ้านให้อ่ะ ขึ้นไม่ได้หรอก <laughs> บอกว่าขึ้นไม่ได้หรอก ปล่อยอย่างนี้
Just like the street lights lit this town, like a
โอเค จบไป จบเลย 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 ตีบ้าน ตีบ้านดิ เพื่อนตีบ้านดิ ตีบ้าน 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 โอเค แบกสุดๆแล้ว เป็นโรมมิ่งแต่ต้องมาแบกกับคนในเลนทั้งสี่อ่ะ <laughs> คนในเลนทั้งสี่ มันใช่ไหมนะ มันใช่ไหมนะ <laughs> ที่โรมมิ่งต้องมาแบก rank เนี่ย นี่ก็ เป็นอีกตาหนึ่งที่เหนื่อยจริงๆ <laughs> ตอนแรกก็กะว่าจะมาวิจัย Riktor นั่นแหละ <laughs> ก็ได้อยู่นะเล่นมา3เกมก็รู้สึกว่ามันเก่งอะ ก็เก่งแหละ หรือว่ามันอยู่ที่คนเล่นวะ